วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมายพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านพัฒนานิสัย นิสัยแรกเลยที่พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญก็คือสัจจะ ต้องเป็นคนมีสัจจะ เพราะมนุษย์ จะพ้นจากทุกข์ได้อย่างแท้จริงก็ต้องตามเห็นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ซึ่งผู้ที่จะตามเห็นอริยสัจสี่ก็ต้องเป็นคนที่มีสัจจะเท่านั้น สัจจะโดยความแปลหมายถึงการพูดความจริง พูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรก็พูดอย่างนั้น แต่โดยความหมายรวมความไปถึงความรับผิดชอบต่อบทบาทและภารกิจหน้าที่การงานของเราด้วย ก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือระดับโลกอยู่สองเล่มนะ ซึ่งได้พูดเรื่องความสำคัญของสัจจะเอาไว้ เล่มแรกก็คือเจ็ดอุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง หรือภาษาอังกฤษว่า The Seven Habits of Highly Effective People เขียนโดยสตีเฟน อาร์ โควี เป็นหนังสือที่ขายดีที่แปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่า สามสิบสี่ ภาษา จำหน่ายไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านเล่มทั่วโลก อุปนิสัยแรกในหนังสือเล่มนี้คือ Proactive Proactive คืออะไร คุณสตีเฟนก็อธิบายไปนะ อธิบายไป อธิบายไป แล้วก็มาสรุปตรงที่ว่า Proactive ก็คือ ความสามารถที่จะผูกมัดตัวเอง กับการให้สัญญาและการรักษาคำสัญญานั้น ซึ่งก็คือสัจจะนั่นเอง เล่มที่สองคือ The Principle Ray Dalio หรือภาษาไทยว่าหลักการของ Ray Dalio เขียนโดย Ray Dalio นักลงทุนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในยุคนี้ ในหนังสือเล่มนี้จะเขียนถึงหลักการในการดำเนินชีวิตและหลักการในการทำงาน ซึ่งหลักการนั้นแรกของเขาเลยก็คือความจริง เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า Hyper Realist ไม่ใช่ Realist แบบธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นระดับ Hyper เลยล่ะ ซึ่งคุณจอมทรัพย์สิทธิพิทยาผู้แปลหนังสือเล่มนี้ เป็นภาษาไทย แปลคำนี้ว่านักอภิสัจจนิยม ซึ่งก็คือสัจจะอีกนั่นเอง